หนึ่งสองสามอ่ะมองกล้องครับ ยิ้ม
สี่
โอเค
Oh, you love me.
สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับ ก็เจอกันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการทำซับไตเติลนะครับในโปรแกรม Adobe Premiere Pro เวอร์ชันนะครับ CC 2019 นะครับ ขอให้มีความสุขในการดูคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เรานะครับ Import คลิปเข้ามานะครับในช่องโปรเจกต์นะครับ จากนั้นนำคลิปที่เรา Import เข้ามานะครับ มาไว้ที่ช่อง Timeline นะครับ การทำซับไตเติลนะครับ เราต้องดูจังหวะที่เราพูดด้วยนะครับว่าเราพูดอยู่จุดไหน และเราจะใส่จุดไหนบ้างนะครับในการทำซับไตเติลนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้นะครับ
หนึ่งสองสามอ่ะมองกล้องครับ ยิ้ม
ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้เรานะครับไปคลิกขวาที่โปรเจกต์นะครับ แล้วก็ New Item ครับ เลือกคำว่า Caption นะครับ จากนั้นตรง Standard นะครับ ให้เราเลือกเป็นคำว่า Open Caption นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรมันนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ ทีนี้นะครับตรง Open Caption นะครับ ให้เรานะครับ ลากมันมาไว้ที่ข้างบนนะครับ ข้างบนตรง V2 นะครับ V1 นะครับจะเป็นตัววิดีโอนะครับ ส่วน V2 จะเป็นตัว Subtitle นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับลากมาวางไว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันก็จะมีช่องให้เรากรอกข้อความครับ ก็จะมีคำว่า Type Caption Text Here ตรงนี้นะครับ ตอนนี้แคปชั่นของผมมันจะยังไม่ออกมานะครับ เพราะเส้นไทม์ไลน์ของผมนะครับ มันอยู่ด้านหลังนะครับ ผมก็จะลากมันมาไว้ที่ข้างหน้า เห็นไหมครับ มันก็จะมีแคปชั่นขึ้นมาหรือซับไตเติลนั่นเองนะครับ วิธีการทำนะครับ ตกแต่งมันนะครับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า background color นะครับ background color ตอนนี้ของผมมันเป็นสีดำนะครับ ผมไม่ต้องการ background เป็นสีดำนะ ผมก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ จากนั้นให้เรามองหา opacity ครับ ปรับเป็น0นะครับ ก็คือให้มันลดการมองเห็นพื้นหลังออกไปนะครับทีนี้ตัวนี้คือ text color นะครับ ถ้าผมไม่ชอบสีขาวใช่ไหม ผมก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ โดยการคลิกที่ text color ครับ ผมอาจจะปรับเป็นสีแดงก็ได้นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นสีขาวขึ้นก่อน ส่วนตรงนี้นะครับก็คือขอบมันนะครับ ขอบว่าเราต้องการขอบสีไหนนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็จะไม่ใส่ขอบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูว่าตรงไหนบ้างที่เราใช้คำพูดและ เราจะใส่ข้อความตรงไหนอะไรยังไงนะครับ อย่างเช่น วิธีการมองหาคำพูดเราชัดๆนะครับ ให้เรามาที่ A1 นะครับ แล้วก็ปรับ ช่องนี้ลงนะครับ ให้มันกว้างๆ เราจะได้เห็นเส้นเสียงใช่ไหม ดูนะครับ ตรงนี้ผมจะเป็น 1 2 3 นะครับ อย่างเช่นผมก็จะเขียน 1 2 3พอผมเขียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองย้อนดูครับ เห็นไหมครับ Subtitle นะครับ มันเป็น 1 2 3 ใช่ไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ก็ไปที่คำว่าฟอนต์ครับ ลากดำตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าฟอนต์ แล้วเราก็มองหาฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นผมต้องการฟอนต์ ตัวนี้นะครับ ฟอนต์นะครับ เราสามารถปรับความสูงได้นะครับ ปรับให้มันใหญ่ได้นะครับ ก็คือปรับแบบนี้นะครับ วิธีการปรับเนาะ ก็ปกตินั่นแหละครับในการปรับเนาะ ผมก็จะเอาซับไตเติลประมาณนี้ครับ เอาขนาดมาตรฐานดีกว่า 45 นะครับ หรือไม่ก็ 40 เนาะ ให้คนเรา อ่านออกด้วยอะไรประมาณนี้ จากนั้นตรงนี้นะครับ 1 ของผมนะครับ มันเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม ผมก็จะทำการนะครับ ย่อให้ ไทม์ไลน์ของผมมีความกว้างขึ้นนะครับ ผมก็ปรับตรงนี้ลง และจากนั้นผมก็จะปรับตรงแคปชั่นนะครับ มาข้างหน้าตรงนี้นะครับ มาข้างหน้าตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่เล่นนะครับ มันจะไม่เล่นอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ให้เราปรับตรง มุม ใบมีดดำๆตรงนี้นะครับ ตรงเทาๆตรงนี้นี่นะครับ แล้วเราก็ลองกดเล่นดูครับ โดยการกด Space Bar คำต่อไปนะครับ ผมก็ จะกดเพิ่มนะครับ เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ มองกล้องครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมได้แล้วนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราลากนะครับ ลากไอ้ไทม์ไลน์นี้ออกมาอีกครับ เพราะว่าเราจะต้องเพิ่มพื้นที่ให้มันทำด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีใบมีดติดกันนะครับ มีใบมีดติดกัน เราก็สามารถปรับได้นะครับ วิธีการปรับนะครับ ผมก็จะลากมันออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เราก็ ดึงออกมาครับ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับในการใส่ซับไตเติลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ
1 2 3อ่ะมองกล้องครับ ยิ้ม
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายไหมครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ ในการทำซับไตเติลนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อ ให้เรานะครับได้ทันคลิปใหม่ๆเสมอนะครับ ขอบคุณครับ